เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่โคนันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะฮะทุกคนนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมพี่โคนันเนี่ยก็จะมาขอแฟนเป็นแฟนอีกรอบนั่นเองเลยนะครับทุกคน <laughs> ทุกคนงงปะว่าทำไมต้องขอแฟนเป็นแฟนอีกรอบ ก็คือแบบว่าพี่โคนันก็จะมาแบบว่าขอพี่ LUKKY เป็นแฟนใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนนะมันก็เหมือนแบบว่าขอคบกันแรกๆนั่นแหละทุกคนเหมือนกับแบบว่าขอกันเป็นแฟนในช่วงแรกๆอ่ะมันก็เหมือนแบบนั้นแหละทุกคน แล้วพี่คนนั้นจะอธิบายแบบให้มันยุ่งยากทำไมวะ <laughs> เอาเป็นว่าแบบว่าขอแฟนเป็นแฟนใหม่อีกรอบนะทุกคนนะอะไรประมาณนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะ ในตัวพี่คนนั้นก็งงเหมือนกันนะทุกคนนะขนาดเป็นคนอธิบายยังงงเลย <laughs> โอเคครับทุกคน ซึ่งในวันนี้พี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาจีบพี่ LUKKY หรือว่าขอพี่ LUKKY เป็นแฟนใหม่อีกรอบนั่นเองเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเชิญพี่ LUKKY นะครับผมเข้ามาแล้วก็อธิบายให้พี่ LUKKY ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นความเข้าใจของพี่คนนั้นแล้วก็พี่ LUKKY นะทุกคนนะอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการเชิญพี่ LUKKY มาเลยนะครับ ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลครับ
วันนี้คนนั้นมีอะไรดีๆอ่ะมาแนะนำ LUKKY อ่ะ
อะไรหรอ
ก็คือแบบว่าวันนี้คนนั้นจะขอ LUKKY เป็นแฟนใหม่อีกรอบ หรือว่าขอ LUKKY คบเป็นแฟนอีกรอบหนึ่งก็แบบว่าเหมือนกับแบบว่าเรามาขอกันเป็นแฟนใหม่อ่ะ LUKKY งงปะ
ก็งงอยู่นะ
งงปะ <laughs> เอางงเหรอ
ก็งง
ก็คือแบบว่าคนนั้นเนี่ยจะมาจีบ LUKKY ใหม่อีกรอบหนึ่งก็สมมุติว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไรกัน หรือว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันเราก็แบบเพิ่งรู้จักกันแรกๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วคนนั้นเนี่ยก็จะมาจีบ LUKKY จะมาหยอดมุกใส่ LUKKY หวานๆขอ LUKKY เป็นแฟนอะไรประมาณเนี้ย LUKKY พอเข้าใจปะ
อ๋อ เข้าใจครับ
นั่นแหละอะไรประมาณเนี้ย ในวันนี้คนนั้นเนี่ยก็จะมาจีบ LUKKY ก็แล้วกันนะ สมมุติว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะคือแบบเพิ่งรู้จักกันอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวคนนั้นเนี่ยก็จะทำการจีบ LUKKY นะโอเคไหมจะจีบ LUKKY ใหม่เลยจะขอ LUKKY แบบเป็นแฟนใหม่อีกรอบนึงเลย
แสดงว่าเขาโสดใช่ไหมตอนนี้อุ้ยดีใจจัง
โสดไว้ก่อนเดี๋ยวก็ไม่โสดแล้วแหละเดี๋ยวคนนั้นก็จะจีบเอาแล้วก็เป็นแฟนคนนั้นแหละตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างโสดนะโอเคไหม
โอเค
ลักกี้ตกลงแล้วนะเดี๋ยวคนนั้นจะทำท่าแบบเชิญ LUKKY เข้าห้องมานะแล้วก็จะถามว่า LUKKY ชื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยโดยที่แบบว่าเราไม่รู้จักชื่อกันหรือว่าไม่รู้จักอะไรนะ
ครับ
โอเคโอเคโอเคไปออกจากห้องมาเลยไปไปชิว
เออ
<laughs> หยอกหยอก <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยก็จะแกล้งเป็นแบบว่าเพิ่งรู้จักกันในช่วงแรกๆแล้วทุกคนนะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มเชิญพี่ LUKKY เลยนะฮะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อ LUKKY ค่ะ
หุยชื่อ LUKKY ด้วย LUKKY อายุเท่าไหร่หรอครับ
อายุ22ครับ
เฮ้ยเราชื่อคนนั้นนะอายุ21ครับ
โอ้ย
<laughs>
รุ่นน้องว่า
ไม่ใช่ถึงจะเป็นรุ่นน้องจีบรุ่นพี่ได้ไหมครับ
อุ้ย
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
เป็นไงครับทุกคนคือคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวแบบว่าโคตรหวานเลยนะทุกคนนะหวานจนใจละลายนะครับหวานจนมดขึ้นนะฮะทุกคนนะอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาทำการเริ่มจีบพี่ LUKKY เลยนะทุกคนนะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
LUKKY เป็นรุ่นพี่อ่ะรุ่นน้องชอบรุ่นพี่ได้ไหมครับ
อุ้ย ได้ครับ
คือรักรุ่นพี่อะครับคืออยากเป็นแฟนกับรุ่นพี่มากเลย
อยากบอกเธอให้รู้ว่าเธอมันโคตรโดนใจ ตัวพี่ยอมเลิกเจ้าชู้เพราะเธอน่ารักเกินไป ช่วยบอกให้พี่ได้รู้ว่าเธอยังไม่มีใคร พี่แค่อยากมีเธอให้ได้มาอยู่ข้างกาย
เธอ
ฮะ
คือเราไปเล่นเกมแล้วเราไปเจอเธออ่ะเจอเธอแล้วเราก็ add เธอไปอ่ะคือในช่วงนั้นอ่ะเธอน่ารักมากเลยเราแอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละตอนนี้ก็ยังรักเลยคือแบบอยากเป็นแฟนกับเธอมากเลยอ่ะเรามาเป็นแฟนกันไหม
แต่เราเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วป่ะ
อุ้ย
สรุปรุ่นพี่เนี่ยจะมาเป็นแฟนกับรุ่นน้องหรือเปล่า
เป็นดิชอบรุ่นน้องอยู่พอดีเลย
เอ้ ยอะ <laughs> คนนั้นเป็นยอดนักสืบนะ
สืบอะไร
สืบในหัวใจเธอว่ามีใครหรือยัง
อยากจะจองคุณไว้ด้วยเพลงเพลงนี้ได้หรือเปล่าแอบมองคุณมาตั้งนานไม่รู้ว่าคุณมีใครในใจหรือยัง
ยังไม่มีใครเลย
เหรอ มันอยู่ในหัวใจของคนนั้นได้นะหัวใจของคนนั้นยังว่าง อืม
ก็อยู่นี่ไง
รักรุ่นพี่เขารักรุ่นพี่ อืม
อื
มาเป็นแฟนกันนะครับ
มค่ะ จ้าเป็นแฟนกันแล้วครับ
เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหมอะ
ได้ครับ
อุ๊ย อ่ะทีนี้เดี๋ยวคนนั้นจะเรียก LUKKY ว่าที่รักกันแล้วกันนะ รัก LUKKY นะครับ
ก็เธอคือหวานใจและเธอก็เป็นคนแรกผมมอบให้ทั้งใจแล้วใครอย่าคิดมาแย่เราได้เธอได้ฟังให้เธอได้ยินก่อนนอนกระซิบเบาๆว่ารักให้เธอได้ฟังผ่านกลอน
น่ารักมากเลย
หลงรักเด็กแถวนี้แล้วเนี่ย
อืม
ได้ยินไหม
หลงรักรุ่นพี่มากเลย อืม
รุ่นพี่ก็หลงรักเด็กแถวนี้มากเลย หลงรักเด็กแถวนี้แล้วต้องทำไง
ก็มาอยู่ในหัวใจสิครับ
ก็ยืนอยู่นี่ไง
ฉันหลงรักเธอไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร ก็มีแค่เธอคนเดียวนะ ย
ยกให้ทั้งใจถ้าใครเขาถามไม่บอกออกไป มีฉันแล้วนะไม่ต้องมายุ่งออกไปไกลๆไอ้ตัวความ
คนนั้นมีคำคมให้ LUKKY อะ LUKKY เอาไหม คือจะเป็นคำคมแนวแบบว่าไม่หล่อไม่เฟี้ยวแต่สั่งก๋วยเตี๋ยวให้สาวจ่าย
จบแล้ว
<laughs> อุ๊ยแล้วรักไหมครับ
เป็นแฟนดีไหมเนี่ย
<laughs> เป็นเธอ
อืมเป็นครับยังไงก็รักครับยังไงก็รักคนนี้
อุ๊ย แต่ LUKKY ต้องได้เสียค่าก๋วยเตี๋ยวให้คนนั้นนะ
เสียได้ทั้งใจด้วย
อุ๊ยอุ๊ย
ให้หมดเลย
เอ้ย
ก็น่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูจะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป
รู้ไหมว่าคนนั้นหลงรักมากเลยตอนเนี้ยคือแบบโคตรคลั่งรักเลย
จริงเหรอ
ใช่คลั่งรักมากที่สุดเลยแฟนคนเนี้ย
อืม
นี่กอด
หมดเลย
กอดเลยเนี่ยกอด กอดไว้เลยไม่ให้ไปไหนแล้วอยู่ในใจแล้วนะคือขังเอาไว้แล้วไม่ให้ไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้แหละ
หลงรักคนแถวนี้แล้ว
หลงรักแล้วออกไปไหนไม่ได้นะ
ออกไม่ได้ โคนันขา
จ๋า
LUKKY มีคำคมคำหนึ่งจะมาพูดกับโคนัน
คำคมอะไรหรอ
ที่ยืนงงเพราะหลงทางแต่ที่ยืนข้างๆเพราะหลงเธอ
อุ้ย
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
อ่ะโอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งในวันนี้พี่คนนั้นก็ว่างนะผมแล้วก็มาทำแบบว่าจีบพี่ LUKKY ใหม่มาขอพี่ LUKKY เป็นแฟนใหม่นั่นเองเลยนะฮะทุกคนนะ <laughs> ซึ่งทุกคนอาจจะงงใช่ปะล่ะว่าเอ้ยพวกพี่เป็นแฟนกันแล้วทำไมต้องจีบกันใหม่อีกรอบดึงอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ซึ่งในตัวพี่คนนั้นเองก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็ว่างอะนะทุกคนนะก็อยากจะมาแบบว่าทำแนวหวานๆบ้างนะผม คลิปที่ผ่านมาก็เป็นคลิปแนวแกล้งนะทุกคนนะก็แกล้งมาเยอะแล้วเนาะแล้วก็มาให้ความรักกันบ้างนะทุกคนนะไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยวจะทะเลาะกันเพราะว่าเป็นคลิปแกล้งเนี่ยทุกคน ก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมพี่คนนั้นก็ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะทุกคนเนาะอย่างเช่นอายุพี่คนนั้นนะครับผมก็มีหลายคนมากนะผมที่ถามพี่คนนั้นมาว่าพี่คนนั้นอายุเท่าไหร่นะผมพี่คนนั้นก็ให้คำตอบในคลิปนี้แล้วนะผมสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าพี่คนนั้นอายุเท่าไหร่ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ต้นคลิปเลยนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนซึ่งในวันนี้พี่คนนั้นกับพี่ LUKKY ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนก็มาจีบกันก็มาเป็นแฟนกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนะคนนั้นคิดว่าคลิปนี้คนดูไม่เหงาแน่นอนนะเพราะว่าเป็นคลิปแนวแบบหวานๆนะมีคนดูหลายคนเขาชอบไงคลิปแบบหวานๆเอ้ยจีบกันเป็นแฟนกันโนเนียกันนู่นนี่นู่นนี่ <laughs> คนดูชอบแน่นอนนะฮะ โอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมสำหรับคนไหนที่ชื่นชอบนะผมก็กดไลค์ให้พี่คนนั้นหน่อยนะทุกคนนะคลิปนี้พี่คนนั้นก็ไม่ขอไลค์มากหรอกทุกคนพี่คนนั้นขอแค่2ไลค์ก็พอทุกคนโอเคจบข่าวไปแยกย้าย ไป <laughs> หยอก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  <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่คนนั้นกับพี่ LUKKY ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากช่องพี่ LUKKY ด้วยนะผมซึ่งช่องพี่ LUKKY เนี่ยผู้ติดตามก็จะไป 100,000 ผู้ติดตามแล้วนะทุกคนนะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะผมที่กดติดตามแล้วก็ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดนะทุกคนนะซึ่งในวันนี้พี่คนนั้นกับพี่ LUKKY ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะโอเคไปจริงๆแล้วทุกคนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ